สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาทายดวงสนุกสนุกกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่า คำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยทั่วๆไป เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำทำนายของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการทายดวงทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ตัวคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการเลือกไพ่เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เพื่อความบันเทิง ค่ะ หัวข้อก็คือขณะนี้นะคะ ใครกำลังสนใจคุณอยู่ เรามาดูกันว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่นะคะ มีไพ่ให้เลือก 3 ใบนะคะ ให้คุณทำการเลือกไพ่ที่คุณชอบได้เลย ก็คือไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 แล้วก็ใบที่ 3 นะคะ คุณชอบใบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ คิดเอาไว้แล้วมาดูคำทำนายของไพ่แต่ละใบที่คุณเลือกกันค่ะว่า ใครกำลังสนใจคุณอยู่ณตอนนี้ใครกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่นะคะ ก่อนอื่น เดี๋ยว นะคะ ผู้ทายจะเป็นคน สับไพ่ให้นะคะ แล้วจะเลือกไพ่ออกมาทั้งหมด 6 ใบนะคะ เรามาดูกันว่ากองที่ 1 เนี่ยใครกำลังสนใจคุณอยู่นะ ใครกำลังสนใจคุณอยู่เอ่ย นะคะ ใบที่ 2ใบที่ 3 นะคะ ว้าว ใบที่ 4 ใบที่ 5 นะคะ แล้วก็ ใบสุดท้ายใบที่ 6 ใครกันนะที่กำลังสนใจคุณอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่ กันเอ่ยณตอนนี้เวลานี้ สำหรับคุณกองที่ 1 นะคะ คนที่กำลังสนใจคุณไม่ว่าเขาคนนั้น จะเป็นเขาหรือเธอนะคะ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็เป็นดาวเด่นในสังคมนะคะ คนคนนี้ มีหน้าที่การงานดีเนาะ แล้วก็ มี ตำแหน่งก็เรียกว่ามีบริวารมีลูกน้องนะคะ เป็นคนที่มีเงินนะคะ มีฐานะนะ แต่ก็รู้สึกว่าจะแบกรับภาระหนักเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็ รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ ประสบผลสำเร็จในชีวิตดีเชียวนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็น หญิงหรือชายนะคะ ชอบการต่อสู้แข่งขันซะด้วยนะคะ และดูเหมือนว่าคุณ และเขาเนี่ย ดูจากไพ่แล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างไกลกันเลยนะคะ จะเป็นคนในแวดวงที่คุณรู้จักนั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนในที่ทำงาน เจ้านาย ลูกน้อง หรือก็ไม่หัวหน้า หรือตัวคุณเนี่ยเป็นหัวหน้า แล้วก็ตัว คนที่กำลังสนใจคุณอาจจะเป็นลูกน้องใกล้ชิดกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ต้องขอแนะนำไว้นิดหนึ่งนะคะว่า เราต้องดูสถานภาพของเขาด้วยว่าเขาโสดหรือไม่โสดนะคะ เพราะในไพ่เนี่ย หรือบุคคลที่เข้ามารับการทำนายในไพ่ชุดนี้ ไม่ได้ คือตรงนี้เราไม่ได้รู้ว่าคุณมีสถานภาพอย่างไรนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วก็ลุยได้เลยค่ะ คนคนนี้มีพร้อมนะคะ คนที่สนใจคุณเนี่ย เป็นคนที่ชอบต่อสู้แข่งขันแล้วก็มักจะชนะเนาะ แล้วก็เป็นคนมีหน้าที่การงานดีนะคะ มีอำนาจ ใช้ได้เลยอะค่ะ หน้าที่การเงินดีนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ชอบรับภาระมาเป็นของตัวเขาเองคนเดียวด้วยค่ะ ตัวนี้คุณจะเข้าไปช่วยเขาดีหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในหัวข้อนะคะ เรามาดูกันในแง่ที่ว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่นะคะ ในคำทำนายของไพ่กองที่1ก็ออกมาเป็นลักษณะนี้ละค่ะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ เป็นการทำนายเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปชุดนี้ กองที่1ก็จบลงเพียงแค่นี้ละค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วกดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกองที่2นะคะ สวัสดีในหัวข้อที่ว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าคำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ทำนายให้ใครคนใดคนหนึ่งจัดทำขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เดี๋ยวผู้ถ่ายจะต้องขอสับไพ่ก่อนนะคะว่า ใครกำลังสนใจคุณกองที่2อยู่นะ จะขอเลือกไพ่มา6ใบนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ใบที่1 ใบที่2 ใบที่3นะคะ ใบที่4 ใบที่5ค่ะ และ ใบที่6นะคะ เอาละค่ะสำหรับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะคะใครกำลังสนใจคุณอยู่คะเนี่ยเท่าที่ดูไพ่นะคะ ก็ มีโอกาสได้รับการเฉลิมฉลองความสำเร็จด้วยนะคะสำหรับชาวกองนี้ก็ได้ หมายความว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะปิ้งกันนะคะต่างฝ่ายต่างปิ้งกันก็ได้นะคะตัวนี้นะคะ คนคนนั้นเป็นคนที่คงแก่เรียนนะคะเป็นคนที่สุขุมมาดนิ่งนะคะ รอบคอบหมุนเงินเก่งด้วยนะคะหมุนเงินเก่งด้วยนะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่เลือกนะ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะมีตัวเลือกให้เขาเยอะแยะมากมายอะแต่เขาเลือกคุณนะ เขาเลือกคุณเพราะหัวข้อก็คือใครกำลังสนใจคุณอยู่นะคะดูจากไพ่กองนี้เนี่ยคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอเขามีโอกาสเลือกเยอะนะคะ คุณต้อง แหมถ้าจะชอบก็ต้องชอบเลยอะคนเนี้ยตัวนี้ไม่ใช่หมายความว่า ผิดหวังนะแต่มันหมายถึงการเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือเกิดขึ้นอย่างกระทันหันอาจจะเป็นแบบ สายฟ้าแลบใจแบบฉับพลันนะคะประทับใจแบบเห็นแล้วปิ๊งเลยอะไรประมาณนี้ค่ะนี่ก็มีโอกาสเฉลิมฉลองด้วย นะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณนะ คอยดูคุณอยู่แล้วคอยให้ความช่วยเหลือคุณ นะคะยังไงก็ตามเหมือนกับว่าเขาไม่ทอดทิ้งคุณอะ เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะแล้วก็ดูจาก ไพ่แล้ว คุณเจอกันแบบ กระทันหันนะ ก็คือใช้เวลาไม่นานในการทำความรู้จักกัน นะคะจากไพ่กองที่2ก็ จัดได้ว่าคุณกอง2เนี่ย เจอรักก็อาจจะเป็นประเภทสายฟ้าแลบนะคะแล้วก็มีโอกาสปุ๊บปั๊บเนี่ยได้รับการเฉลิมฉลองเลยอาจจะได้แต่งงานหรืออาจจะได้มีการมั่นหมายนะมีการแบบเหมือนกับแบบบอกเลยทันทีทันใดว่าเนี่ยฉันชอบเธอผมชอบคุณนะหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายของ ท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกนะว่าคำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะไม่ใช่คำทำนายของใครคนใดคนหนึ่งนะคะจะทำเพื่อความบันเทิง ถ้าหาก ชอบนะคะหรือถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกอง3นะคะ เรามาดูคำทำนายในหัวข้อที่ว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่นะคะสำหรับชาวกอง3นะคะก่อนอื่นต้องขอบอกว่านี่เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้ทายให้ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการจัดทำขึ้นเพื่อ ดูโดยรวมนะคะสำหรับ ท่านที่เข้ามาเลือกไพ่นะคะ สำหรับชาวกอง3เนี่ย หัวข้อที่ว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่จะเป็นใครอะไร อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ผู้ทายขอเลือกไพ่ให้ก่อนนะคะ ใบจะเลือกไพ่6ใบนะคะ ไพ่ใบที่1ว้าว ใบที่2สองใบแรกนี่บ่งบอกถึงคน ร่ำรวยมีฐานะเลยนะคะ หรือไม่ก็เป็น ลักษณะพ่อค้าวานิช นะคะ4 5ใบที่6คนนี้อาจจะนะคะ คนนี้รวยนะ สำหรับ ชาวกอง3นะคะ ใครกำลังสนใจคุณอยู่ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ชาวกอง3นะคะ มีโอกาสได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นที่ฐานะหน้าที่การงานดีนะ เป็นคนที่ อาจจะมีกิจการส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดมากนะคะ ไม่ว่าคุณ ยังไงก็ช่างเขาก็เป็นคนที่ คุณจะดูเขายังไงเนี่ย เขาเป็นคนที่ ช่างเลือกนะ เหมือนกันกับกองที่ผ่านมานะคะ กองใดกอง กองที่2หรือเปล่า นะคะ เขาเป็นคนช่างเลือกนะ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะด้วย แต่คุณก็มีโอกาส แต่งงานนะ กองนี้เนี่ย อาจได้แต่งงานกันเลยก็ได้ หรือมัดมือชกอะ่ะ เหมือนจะมี ลักษณะที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แบบพูดไปแล้วเขา หรือเธอคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่รวยอ่ะ พูดง่ายๆก็คือรวย นะ เขาอาจจะมัดมือชกคุณเลยก็ได้ ไม่ อย่างนี้ไม่ใช่เรียกว่าสนใจอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเอาเลยอ่ะ คือหมายความว่าเขาตั้งใจที่เขาจะชอบคุณแล้วก็แต่งงานกับคุณเลยอ่ะ อะไรประมาณนั้นไม่ว่าเขา จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเขาหรือเธอนะ คือเขาอะจะจับมือคุณ เรียกว่าไม่ปล่อยอะเขาตามไม่ปล่อยอะเขาตามตื้อเลยอะงานเนี้ยคุณเจออะ คือคุณเจอคนที่แบบตื้อคุณเลยอะ ก็ดีนะจัดว่าเป็นคนที่ใช้ได้อะ ดูจากไพ่ที่ออกมานะคะก็ มีฐานะเนาะหน้าที่การงานดีอาจจะมีกิจการของตัวเองด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เขาเป็นคนช่างเลือกเขามีตัวเลือกเยอะ แต่เขาเลือกคุณนะ แล้วก็เตรียมที่จะเรียกว่าไม่ปล่อยอ่ะเขาจะไม่มีทางปล่อยคุณแน่นอนอ่ะยังไงก็ตามเขาเป็นคนคิดมาก คิดในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ได้นะ หรือ ในจากหัวข้อที่ว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่เขาอาจจะคิดตรงที่ว่าเอ๊ะคุณจะสนใจเขากลับคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะคือไพ่กองเนี้ยมัก ความสำเร็จของคุณเนี่ยที่จะเจอนะ ก็คุณมีโอกาสได้ร่วมชีวิตกับเขาเลยอะ ยังไงก็ตามเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาจะ เตรียมละเขาเตรียมจะตื้อคุณเนี่ยให้ได้แบบ คือร่วมชีวิตกันเลยอะ มันเป็นคำทำนาย ที่จัดว่าเรียกว่ามัดมือชกเลยอะ เอาให้ได้เลย นะและนี่ก็คือคำทำนายของคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะที่ทายออกมาเนี้ย คุณชอบ ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นคำทำนายโดยรวม จัดทำขึ้นเพื่อความเพลิดเพลิน และนี่ก็คือคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะสวัสดีค่ะ